เมื่อนานมาแล้วมีเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งรวยมากแต่อาภัพบุตรตั้งบ้านอยู่ใกล้กับนักเลงที่มีบุตรสองคน วันหนึ่ง นักเลงต่อว่าเศรษฐีจนเศรษฐีนั้นน้อยใจเป็นอย่างมาก มีวันหนึ่งเศรษฐีได้พาบริวารไปยังต้นไม้ริมน้ำ พอถึงก็ได้เอาข้าวสารลงล้างน้ำในน้ำทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วนำไปหุงบูชาอธิษฐานขอบุตรกับลูกเทวดาในต้นไทรนั้น ลูกเทวดาเห็นใจเศรษฐีจึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ไม่ช้าพระอินทร์ก็มีเมตตาประทานให้เทพบุตรองค์หนึ่งมีนามว่าธรรมบาลลงไปเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี เมื่อธรรมบาลเกิดเศรษฐีได้ปลูกปราสาทไว้ใต้ต้นไทรให้ลูกของตนได้อยู่อาศัย ธรรมบาลกุมารได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบ พอโตขึ้นเขาก็ได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย มีอยู่วันหนึ่งท้าวกบิลพรหมได้ถามคำถามกับธรรมบาลกุมารทั้งหมดสามคำถาม แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็จะตัดศีรษะธรรมบาลกุมารเสีย ธรรมบาลกุมารได้ขอผัดผ่อนกับท้าวกบิลพรหมเป็นเวลาเจ็ดวัน เจ็ดวันผ่านไป ท้าวกบิลพรหมก็มาตามสัญญาที่ให้ไว้ทุกประการ ธรรมบาลกุมารได้ตอบคำถามทั้งหมดสามข้อที่ให้ไว้ได้ ท้าวกบิลพรหมจึงตัดเศียรของตนเพื่อนำไปบูชาธรรมบาลกุมาร แล้วนำไปแห่รอบๆเขาพระสุเมรุเป็นเวลา หกสิบ นาที ครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ก็ให้ธิดาทั้งเจ็ดผลัดกันนำไปแห่รอบเขาพระสุเมรุ วันสงกรานต์เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นแห่รอบเขาพระสุเมรุ วันอาทิตย์เป็นของนางทุงสเทวี วันจันทร์เป็นของนางราชเทวี วันอังคารเป็นของนางโคลาคเทวี วันพุธเป็นของนางกิริณีเทวี วันพฤหัสเป็นของนางมณฑาเทวี วันศุกร์เป็นของนางกิมิทาเทวี วันเสาร์เป็นของนางมโหธรเทวี